วันนี้จะพาทุกคนมาดูหน้าร้าน Guywan Factory กันค่ะ มาค่ะ ตามเข้ามาดูในร้านกันได้เลยค่ะ ชั้นล่างนี้จะเป็น Outlet Store นะคะสำหรับ Display สินค้าที่เราออกแบบแล้วก็ตัดเย็บเองทั้งหมดค่ะ อันนี้เป็นฝีมือคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แบบเสื้อผ้าของเราน่ารักไหมคะ และนอกจากงานผลิตต่างๆ แล้วงานผ้าไทยเราก็มีนะคะ ตรงนี้จะเป็นผ้าฝ้ายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ย้อมอย่างดีแล้วก็มีเกือบทุกสีเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง แต่ว่ามีงบจำกัด สามารถเข้ามาดูแบบสินค้าของเรา และนำไปติดแบรนด์จำหน่ายได้เลยนะคะ และนอกจากนี้เรายังให้บริการงานพิมพ์ผ้า Sublimation ดี เอฟ ที งานสกรีนทุกประเภทเลยค่ะ อันนี้ต้องขอบอกเลยนะคะว่าเราถนัดทุกงานผลิตที่เกี่ยวข้องกับผ้ามากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานแฟชั่น งานยูนิฟอร์ม ขอแค่ลูกค้ามีไอเดียเราก็จะสานต่อให้จนจบเลยค่ะ และก็ไม่ต้องห่วงเรื่องจำนวนขั้นต่ำในการผลิตนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ถึงขั้นต่ำการผลิตเราก็ทำให้เช่นกันค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เราเข้าใจดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราเองเนี่ยก็เริ่มต้นจากจุดเล็กๆมาก่อนค่ะ จนถึงตอนนี้เราก็เติบโตจนมีพนักงานรวมๆกันกว่า หกสิบ ชีวิตค่ะ และก็ขอฝากร้าน Guywan Factory ไว้ด้วยนะคะ แวะเข้ามากันเยอะๆนะคะ ไปก่อนนะคะ